สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามนะครับ วันนี้เป็นคลิปภาคต่อ ต่อจากการตั้งวาล์ว ต่อจากวาล์วชิด วาล์วห่าง วาล์วยันนะครับ ให้ผลต่อแรงอัดยังไงนะครับ ทำไมต้องมีการตั้งวาล์วต้องมีระยะมาตรฐานนะครับ ก็พูดไปหมดแล้วนะครับ คลิปที่ผ่านมาต้องไปไล่ดูเอานะครับ ส่วนอันนี้ที่ติดค้างไว้ก็ เรื่อง เฟืองสไลด์นะครับ เฟืองสไลด์ เฟืองสไลด์ เฟืองบิดองศาแคมนะครับ เฟืองปรับองศาแล้วแต่ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ก็จะมาใส่ให้ดูนะครับ ว่ามัน มีผลดีผลเสียยังไงนะครับ ผลดีผลเสียยังไง บิดขึ้นได้อะไร บิดลงได้อะไร นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่รถแต่งใส่ได้ไหมนะครับ มันก็ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ เอาไว้ใส่แก้อาการได้ครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ถอดกันเลยนะครับ แต่ก่อนถอดนะครับผมวัดกำลังอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปดสิบนะครับ